วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Sting No ซึ่งวันนี้ผมทำตัวละครตัวแล้วนะ มีไซเรนเฮดดูดิ เห็นไหมทุกคนดู เดี๋ยวผมขอเปิดหน้าตัวเองก่อนนะ โอเค นี่ฮะ ไซเรนเฮด ขยับเขยื้อนได้นะที่ผมสร้างเนี่ยดู ดูนะ
ซึ่งทางด้านพระครูนาวินมาเลยนะคะ มาที่วัดนี้เลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับคณะสงฆ์ที่สอบสวน และสุดท้ายก็มีมติให้พระประสิทธิ์สึกทันทีนะคะ พระประสิทธิ์คือน้ำตาไหลเลย แต่ก็ยอมสึกแต่โดยดีค่ะ
เห็นไหม
คุณแซควินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปพบกับนายประสิทธิ์
และอย่างที่จะทำ
เมื่อวานเป็นพระวันนี้เป็นนายแล้วนะคะ
ก็คือ
ไปคุยอีกครั้งหนึ่งตกลงยังไงเพราะเขาปฏิเสธทันทีว่าไม่ใช่เขาอะ
ไซเรนเฮดสามตัวที่ผมสร้างเนี่ยสามารถหัวหมุนได้
ซึ่ง
นะครับผม
อดีตเจ้าอาวาสเนี่ยพูดไปก็เสียงสั่นไปบอกไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมจริงๆนี่คนนี้ที่ใส่เสื้อลายขาวดำนี่คืออดีตเจ้าอาวาสนะคะนายประสิทธิ์ก็คุยกับแซคแซค ผมคือ ไม่ใช่ผมไม่ได้ทำ ผู้ชายที่แก้ผ้าที่ที่นอนถูกกระทำ โก้ แซคก็เลยบอกว่า แล้ว พี่รู้ได้ไงว่าเขาชื่อโก้อะเพราะว่าคลิปอะ มันไม่เห็นหน้าเขานะ เห็นว่าเขาแก้ผ้าแต่ไม่เห็นหน้าเขานะ ทำไมคุณถึงรู้ว่าเขาชื่อโก้ล่ะ ที่แซคเล่านะบอกว่านายประสิทธิ์ก็อึกอัก แล้วก็บอกว่า
ฟลุ๊คลุกยากเลยเออ
อืม ดูจากหุ่น เลยรู้ว่าเป็นโก้
แป๊บนึงฮะ เห็นไหม
ซึ่งนายประสิทธิ์ยังบอกด้วยว่าเนี่ยที่เห็นผ้าม่านในคลิปอ่ะมันแค่คล้ายๆกันกับกุฏิที่ที่เขาอยู่ อาจจะเป็นวัดอื่นหรือเปล่า ทีมข่าวบอกว่าอ้าวถ้า
เห็นไหมทุกคน
บอกว่าพระในคลิปไม่ใช่ คุณประสิทธิ์จริงๆอ่ะแล้วทำไมยอมสึกอ่ะ
ไซเรนเฮดสามารถชูนิ้วเยี่ยมได้
ก็ทำตามคำแนะนำของผู้นำชุมชนน่ะเพราะมีเรื่องอึ้งก็ไม่สึกก่อนแต่หลักการก็จะมาบอกใหม่อีกนะลงพื้นที่ไป
มีคลิปสั้นๆดูนะ
อ่ะไม่เป็นไรเขามีสิทธิ์ที่จะแก้ต่างด้วยตัวเองถูกไหมพี่อุ๋ย
ไซส์หัวหมุน
แซคเลยบอกว่าผมขอเข้าไปดูในกุฏิได้ไหม
อ้าวไซส์เป็น หัวเป็นเหี้ย
ให้มันเทียบกันชัดๆเลยว่ามันใช่ไม่ใช่เนี่ยเห็นไหมถือคลิปเทียบเลยปรากฏแซคบอกว่า เอางี้นะพี่อุ๋ยไล่ตั้งแต่ที่นอนสีเขียวผ้าม่าน
นี่เห็นไหม
กระเบื้อง
ไซเรนเฮดผม
เทียบ
ไซเรนเฮดบอกว่าอะไร
ที่นอน
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ
ผ้าม่านในคลิปในกุฏิที่แซคเข้าไปดูเหมือนกันไหมคะ
เดี๋ยวกูอ่ะ
อ่า
จะฆ่าพวกมึงให้หมดเล
กระเบื้อง ในคลิปกระเบื้องในกุฏิที่แซคไปดูเหมือนกันไหมคะ
ย เย้ไซ
แซคบอกว่า ที่ตรงปกเหลือเกิน
ฮ่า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 
เขาบอกว่า ก็
โอเค
เออมัน คือมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ในโก้เอากุญแจของเขาที่เคยให้ไว้อะมาไข
ไปหัวนี้เนี่ย
แต่เขาไม่อยู่ แล้วก็พระรูปอื่นมากระทำอนาจารสร้างสถานการณ์ใส่ร้าย
ก็ประมาณนี้นะฮะ
นี่เรานี่เราได้ทำลาย
แล้วก็มีตัวละครอีกตัวนึงที่จะมารีวิว
ว่าอาจารย์จองการ์ตูนมันคล้ายกัน
มันนั้น
ถึงกุฏิ
ตัวอะไรเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ
เอออาจจะเอากุญแจกุฏิที่เคยให้ไว้อะแล้วก็เอาพระรูปอื่นมากระทำอนาจารใส่ร้ายผมหรือเปล่า
แต่พระรูปอื่นเนี่ย
มันก็คือ
ท่านบอกโอ้โหดูดูนิด
คือ
รู้แล้วว่าใคร
เออนั่นน่ะสิ
นี่ไง
แต่ประเด็นก็คือไนโก้มีกุญแจกุฏิเจ้าอาวาสเลยเหรอคะ อ่ะ
มันคืออะไร
ข่าวถามใหม่ว่า แล้วคุณประสิทธิ์ชอบไนโก้หรือเปล่า โอ้อดีตเจ้าอาวาสตอบไม่ได้ชอบ
Breaking news นี่เอง
มีแฟนก่อนจะบวชนะ
ใช่เลย
รีบถามสวนเลยผู้ชายหรือผู้หญิงครับผู้ชายเอ้ย ผู้หญิง ฟังนะคะ
เลย
ไม่ ก่อนนะ เพราะว่าฉันนั้นมัน
ไม่ได้มีความชอบอะไรแบบ
สีของเอง ไม่เห็นว่า Breaking News จะทำให้รูปร่างมันดูเท่ๆหน่อยดีกว่า
ผู้หญิง นี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาเยอะเลยอ่ะ บอกว่าองค์พระบางรูปก็ไม่เชื่อ
เห็นไหม
อ่ะ นายอารีบุญมหาผู้ใหญ่บ้านบอกนะคะว่า
Breaking News เนี่ยตัวโคตรสูงเลย
ไอ้เรื่องที่มาบอกว่าผู้นำชุมชนกรรมการวัดโกงเงินวัดยักยอกเงินอะไรเนี่ยโอ๊ยไม่จริงเลยวัดมีของงบประมาณยังไม่มี
ไป
จะไปโกงจากไหนล่ะ
ไม่
การทำนุบำรุงวัดก็มาจากการร่วมบริจาคเล็กๆน้อยๆนี่แหละอยากตรวจสอบเมื่อไหร่ก็มาได้เลยตรวจสอบได้หมดส่วนเรื่องคลิปที่ปรากฏเนี่ย ให้ถือเป็นเรื่องของสงฆ์แล้วกันไม่อยากข้องเกี่ยวแต่ถ้าเท่าที่ดูอ่ะมันก็เป็นสถานที่ที่กุฏินี้จริงๆแต่จะใช่พระประสิทธิ์ไหม ผมก็ไม่รู้ขอไม่ก้าวล่วงแล้วกันอยู่นอกเหนือสิทธิ์ที่จะเป็นคนตัดสินใจ
เรียกร้องว่าเงินในวัดไม่มี ของวัดนี้นอกจากผมจะ เอาเงินทำบุญ ถ้าบุคคลที่กล่าวหาว่าเรื่องเงินเรื่องการผู้นำหมู่บ้าน นี้ไปบอกผู้นำทางผมบอกว่า ให้มาตรวจสอบได้เพราะสิทธิ์ผมกล้าที่ที่ตรวจสอบด้วยจริงๆคือตามคลิปเนี่ยผมไม่ได้สนใจครับเพราะว่าเป็นวินัยของสงฆ์ถ้าท่านทำเป็นเรื่องของท่าน
ตำรวจสภ.ภูเรือก็เดินทางมาตรวจสอบเก็บข้อมูลจากพยานแวดล้อมตรวจสอบกุฏิของนายประสิทธิ์แล้วก็รายงานผู้บังคับบัญชาแล้วนะคะซึ่งหลังจากถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเก็บข้าวเก็บของออกจากกุฏิบ้านที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะที่จังหวัดสุโขทัยมาส่งเขาบอกว่าเป็นการยุติการบวชสี่พรรษาไว้ชั่วคราวแต่หลังจากนี้เขาบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาบวชใหม่เพราะไม่มีที่ไป ก็เลยไม่รู้ว่าจะจะบวชใหม่จริงๆไหม
คือถ้าเป็นเหตุผลเพราะว่าจะมาบวชใหม่เพราะไม่มีที่ไปไม่มีบ้านอยู่เนี่ย
อืม
วัดก็
คือไม่ได้ไม่ได้บวชเพราะว่าอยากศึกษาในพระธรรมหรืออะไรอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ไหม ไม่ได้บวชเพราะอยากไปทางพระพุทธศาสนาตัดกิเลสทุกอย่างที่บวชเพราะไม่มีที่ไปไม่มีที่อยู่ อ่าแยกเป็นสองส่วนนะ
ค่ะ
หนึ่งก็คือเอาละเจ้าอาวาสไม่ใช่เขา
ค่ะ
บอกให้ทาง ท้องที่ตำรวจ
อ่า
แต่ถ้าว่าหลักฐานต่างๆก็ยังยืนยันว่า
ใช่
แต่ ท่าน เจ้าคณะอำเภอภูเวียง วิน
อืม
ท่านอาตมาเห็นคลิปแล้วรู้เลยว่าใคร
ใช่เพราะเป็นคนแต่งตั้ง
เพราะเป็นคนแต่งตั้งตำแหน่งนี้เอง
โอ้
คือเจ้าอาวาสรูปเนี้ย
ค่ะ
คือดูคลิป แค่นี้ก็รู้
เห็นปุ๊บรู้ปั๊บอ่ะ
แม้เจ้าตัวจะปฏิเสธ คือคุณประสิทธิ์บอกว่าบวชมาก็เยอะนะถึงตั้งสิบสี่พรรษา
สี่พรรษา
รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว
อืม
อ่ะถ้าจะกลับมาบวชอีกเนี่ย ญาติโยมเขากราบไหว้หรือเปล่า
บวชได้เหรอ
ถ้าปาราชิกเนี่ยยังไงก็บวชไม่ได้ ผมยังไงก็บวชไม่ได้ครับ
แต่อันนี้เขาสึกหรือเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่
เขาอ้างว่าเขาเสพ
นี่เห็นไหม Breaking News ผม
เมถุน
อ่า
พูดผมผมรอเวลามาอะไร
เขายอมสึก เพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องวุ่นวายต่อ
เกมผมผมพูดผมอยู่พูดนิ่งๆเลย
อ่า เหมือนกับหลวงตา
ถอย
อ่า
ถอย
จะเอาผ้ารัด
ปวดหัวเออ
ใช่ไหม อันนั้นเขาบอกสึกเอง
ค่ะแล้วก็กลับมาบวชใหม่
อ่าอันนี้เขาก็มาแนวนั้นนั่นแหละ
อืม
แต่ถ้าจะอ้างว่าเขาไม่ได้เสพเมถุนเสพเมถุนหมายว่ายังไงอาบัติปาราชิกมีสี่อย่าง หนึ่งก็คือเสพเมถุน
ค่ะ
กฎของสงฆ์ให้เสพเมถุนนี่คือจะผู้ชายผู้หญิงหรือเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ มันไม่ใช่ถึงขั้นต้องมีความสัมพันธ์ทางเพศ
เห็นไหม
ลึกซึ้งอย่างนั้นมันต่างอะไรทางกฎของสงฆ์เนี่ยเขาเขามีระบบ
ค่ะ
ว่า ที่คุณทำแบบนั้นนะ คุณในคลิปอ่ะ อันนั้นน่ะคือเสพเมถุนละ
อ่า
ปัดเสร็จแล้วฮะ ผมแค่นี้อีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องความจริงไม่ต้องจับ
ค่ะ
แต่เอาละเขาปฏิเสธไม่ได้ทำ
จบแค่นี้แหละบ๊ายบาย
ก็ต้องคิดทบทวน เพราะไม่อย่างนั้นก็ก็จะมีคนอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
คือ ปาราชิกแล้ว ไม่ไม่ยอมรับ